ทันชนกโพธานะคะชื่อเล่นชื่ออ้อยมาจากคริสตจักรพระสิริของพระเจ้าวันนี้จะไปเป็นคำพยานนะคะว่าพระเจ้าอ่ะทรงยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นแพทย์ผู้รักษาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเป็นผู้ที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราจริงๆคือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอดีว่าวางแผนมีน้องเลยไปตรวจร่างกายกันทั้งสามีและภรรยาใช่ไหมคะปรากฏว่าสามีก็เป็นพาหะไวรัสอักเสบ บี เราก็เป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยไปหาหมอตับเพื่อที่จะไปดูเรื่องตับว่าเป็นยังไงก็หาหมอมาตลอดปีกว่าๆเราก็อธิษฐานกันมาตลอดให้พี่น้องที่คริสตจักรพระสิริอธิษฐานแล้วก็ที่ครอบครัวเราก็อธิษฐานมาตลอดว่าให้พระเจ้ารักษาเพราะว่าเราจะปล่อยให้มีน้องแล้วทีนี้ถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบบีเราก็ค่อนข้างกังวล ว่าลูกเราจะได้รับเชื้อไหมหรืออะไรเงี้ยก็กังวลเยอะอะค่ะเราก็ตั้งใจว่าขอพระเจ้านะว่าภายในเดือนสามสิบเอ็ดมีนาห้าแปดห้าเก้าเนี่ยค่ะขอให้มีบุตรแล้วพระเจ้าก็ให้บุตรมาจริงๆก็คือตรวจแล้วก็คือได้ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราก็ไปฝากท้องทีนี้หมอเขาก็เลยไปเจาะเลือดแล้วทีนี้วันที่ห้าเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปหาหมอแล้วก็ไปดูผลเลือดทุกอย่างปกติปกติหมดจนมาตรงที่ว่าไวรัสตับอักเสบบีปุ๊บมันขึ้นเป็น negative ทีนี้เราก็เลยสงสัยเอ๊ะ negative ยังไงเพราะว่าตอนที่เราไปตรวจเมื่อตอนปีห้าเจ็ดอ่ะเราเป็น positive ก็คือเราเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบบีแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยเราก็เพิ่งมาหาหมอตับแต่หมอเขาบอกว่าเออตับปกติดีไม่อักเสบไม่อะไรอะไรเงี้ยพยาบาลเขาก็เลยสงสัยให้เราไปประวัติมาแล้วเขาก็มาดูก็มาเจอว่า มันมีพาหะอยู่เขาก็เลยส่งให้เราเนี่ยไปที่ห้องแลบที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมแล้วเจ้าที่ห้องแลบเขาก็เลยมาเจาะเลือดซ้ำมาเจาะเลือดซ้ำปุ๊บก็รอประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วทีนี้ผลเลือดออกมาเป็น negative แล้วเขาก็เลยปริ้นอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยเออบอกว่า ร่างกายเราอะมีตัว anti anti ไวรัสตัวเนี้ยขึ้นมาเหมือนกับว่าร่างกายเราสามารถมีภูมิคุ้มกันไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะผลเลือดก็ยังเป็น negative อีกอะไรเงี้ยแต่นี้ก็เลยก็เลยตื่นเต้นแล้วขอบคุณพระเจ้าอะไรเงี้ยเราก็คุยกับที่หน้าบอกว่าให้พระเจ้ารักษาอะไรเงี้ยเพราะว่าพระเจ้าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วจากที่เรากังวลมาตลอดอะไรเงี้ยว่าเอ้ยลูกเราจะเป็นยังไงนะหรืออะไรเงี้ยก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าก็รับรองอะไรเงี้ยก็ให้เรามีความมั่นใจในการที่เรามีบุตรอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เราจริงๆให้เราแค่เชื่อระวางใจแล้วเราอธิษฐานมาตลอดเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ คือเราอธิษฐานมาเราจึงได้คำตอบนี้มาแล้วพระเจ้าก็ทรงดูแลเราจริงๆอะไรเงี้ยพอพระเจ้า รักษาเราและให้เราจริงๆค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ